อืม เอาละเนื่องจากมีคนให้ผมสร้างขุนพันธ์ตัวละครที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่จากประเทศไทยที่สามารถใช้พลังจอมขมังเวทได้ เฮ้อเพื่อปราบโจรอย่างนั้นเหรอ โอเค อืมตัวละครนี้น่าสนใจมาก และหนังเขาก็ดังสุดๆในประเทศไทย โอเค เอาละงั้นเรามาจัดเลยดีกว่าว่าตัวละครนี้จะออกมาเป็นยังไงถ้าอยู่ในเกม TABS ไปลุย
เดี๋ยววันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม TABS แล้วเกมต่อเดี๋ยวชอบเล่นกันอีกแล้วครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวละครขุนพันธ์กันนะครับนะโอเค เอาล่ะมาดูนะครับว่าตัวละครขุนพันธ์จะออกมาเป็นยังไงไปลุย อันดับแรกก่อนเลยนะครับนะตั้งชื่อก่อนเลยนะครับนะขุนพันธ์นะครับนะโอเคโอ้อ่าและส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสีผิวของขุนพันธ์นะโอเคอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเค เรามาเริ่มจากหน้าของโหขุนพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเขาควรแต่งยังไงบ้าง อันดับแรกที่เห็นเลยนะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือหนวดของขุนพันธ์ซึ่งหนวดก็จะออกประมาณแบบนี้ไหมแบบนี้หรือแบบนี้ แบบไหนดีว่าหนวดแบบไหนเอาแบบหนวดแบบหนาเตอะมาหนวดแบบประมาณดำมากๆเออแบบนี้เอาไหม อืมอย่างนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะอืมผมว่าเอาแล้วส่วนต่อมาก็น่าจะเป็นทรงผมซึ่งทรงผมของขุนพันธ์ก็จะเรียบร้อยหน่อยเฮ้ยท่านผู้ชมอยู่ดีผมก็เจอหนวดมานี่แหละหนวดแบบนี้แหละนะของจริงนี่ต้องหนวดแบบนี้เว้ยหนวดแบบไทยๆฮ่าโอเคได้นะทรงผมผมขอเอาเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็ค่อยเติมเพิ่มขึ้นมาอีกโอเคอ่ะประมาณเท่านี้ก่อนอืมแล้วก็ค่อยหาทรงผมมาเติมตรงกลางเพราะว่าขุนพันธ์ไม่แสกกลางแต่แสกข้างนะครับ ทรงแบบนี้แม่ไม่ใช่นะไม่ใช่สไตล์คนยุคนั้นเลยไม่แบบโอ้โหเซอร์เซอร์แบบนี้หรอกโอ้โหแต่มันก็เป็นทรงเดียวอ่ะที่มันได้เลยเนี่ยอืมอ่ะท่านผู้ชมอ่ะผมเจอทรงผมแรกแบบขุนพันธ์นี่ต้องแบบนี้เลยนะครับนะเออทรงผมสมัยนี้นะครับนะแต่ผมคิดว่าหนวดมัน เยอะเกินไปว่ะมันใหญ่เกินไปนะครับนะมันดูแบบลกอ่ะอ่ะผมเปลี่ยนเป็นหนวดแบบนี้แล้วกันเอาให้มันบางๆลงหน่อยนะครับนะเพราะว่าของจริงในหนังก็ประมาณนี้นะครับนะต่อมามาถึงเรื่องชุดนะครับอ่าซึ่งชุดเนี่ยจะต้องเป็นชุดแบบแบบตำรวจนะครับนะซึ่งผมคิดว่าผมมีชุดตำรวจนะนี่ตุดนี่ตำรวจไหมล่ะนี่ตำรวจเลยแบบนี้นะครับนะได้อยู่แต่มีอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรวะอ่าแล้วจากนั้นนะครับนะผมก็จะเอาเอ่อชุดไอสีผิวออกก่อนนะครับนะอ่าก็จะออกมาประมาณนี้นะคะโอเค แล้วเราก็ค่อยๆแต่งสีเอานะฮะอ่าสีจะออกหน่อยแบบว่ากากีกากีหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้ไหมอ่าชุดขุนพันธ์ก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะเป็นไงเท่ไหมเออเข้าอยู่นะได้อยู่นะนี่เอาแบบว่าขุนพันธ์ไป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 เป็นแลมโบ้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โคตรเท่เลย ต่อมามาส่วนของกางเกงก่อนนะครับ ซึ่งกางเกงจะต้องประมาณไหนวะ นี่ไหมอ่ะออกในอำเภอหน่อยนิดๆนะครับนะอ่ะอ่ะ อ่ะนี่แบบนี้ไหมเฮ้อได้อยู่นะผมว่ามันเข้าอยู่นะ แล้วส่วนต่อมานะครับก็น่าจะเป็นอาวุธนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าเสร็จนะครับ
นี่เฮ้อโหโคตรเท่
อ่าแล้วก็มีกระสุนติดข้างหนึ่งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้ขุนพันธ์คือเขาถืออาวุธแบบไหนวะเขาน่าจะถือปืนสั้นปืนเดียวนะอ่ะเอาเป็นแบบปืนเดียวนะอ่ะนี่อ่ะเป็นข้างเดียวนะครับนะ
เออนี่คือขุนพันธ์เฟ้ย
อ่ะแล้วต่อมาก็เป็นส่วนที่เอ่อที่ขุนพันธ์สะพายตรงหน้าอกนะครับนะอ่ะซึ่งสีมันจะออกประมาณไหนวะสีออกเข้มๆนะครับนะอ่ะประมาณนี้แหละนะครับซึ่งมันจะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับนะแล้วมันก็ทับตาตำรวจด้วยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเอออย่างนี้ก็สวยดีอ่ะหรือว่าจะทำให้มันบางๆลงนะครับแต่ประเด็นก็คือมันติดธนูมาด้วย <laughs> คุณปฏิธนูอ่าคุณนัทไม่เคยยิงธนูให้เห็นนะในฉากนะครับนะแต่มันก็ได้อยู่หรอกมั้งแต่มันก็สวยอ่ะมันเข้าเลยอ่ะนะครับนะเออแต่มันจะมีธนูติดอยู่ด้านหลังมาอ่ะแล้วส่วนต่อมานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ของขุนพันธ์นั่นก็คือดาบนะครับนะเออผมไม่รู้ดาบคือดาบอะไรนะครับนะเป็นดาบวิชาอาคมอะไรสักอย่างนะครับนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่ดาบคาตานามันเป็นดาบไทยนะครับนะซึ่งดาบในที่นี้นะครับนะมีชื่อว่าดาบแดงนะฮะซึ่งก็ต้องเป็นสีแดงอะนะไอชุดยศอันนี้มันไม่ค่อยสวยว่ะนะครับนะเอาออกดีกว่านะฮะแล้วก็ไอธนูโอ้โห ไม่ค่อยเข้าทำไมมีธนูติดอยู่ด้านหลังขุนพันธ์น่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็แต่งขุนพันธ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะชุดก็ประมาณนี้แหละนะฮะผมจะประมาณนี้แหละโอเคได้แล้วแหละผมว่ามาแล้วต่อมานะครับส่วนของอาวุธมาถึงแล้วนะครับนะโอเค ซึ่งดาบแดงนะครับนะของขุนพันธ์ก็น่าจะเป็นทรงแบบไหนดีวะอันนี้โลกดาบอยู่ไหนวะนี่เหรอนี่ไหมดาบแบบอัศวินเลยเปล่าไม่เอานะครับแบบนี้ มันต้องดาบประมาณไหนวะแบบนี้อ่ะโอ้เจ้าโอ้ย ดาบธานอสมึงก็มาทำไมวะเนี่ยโอ้โหถ้ายุคนั้นนะครับขุนพันธ์ถือดาบธานอสบอกเลยว่าฆ่าได้ทุกคนนะฮะ อ่านี่ท่านผู้ชมขุนพันธ์ถือดาบแบบนี้ไหมเจ๋งไหมผมว่า
นี่นะโฮ่โฮ่ฉันเกิดมาเพื่อปราบศัตรู
โฮ่โฮ่โฮ่ก็เจ๋งดีนะแต่ดาบมันใหญ่เกินไปอ่ะเดี๋ยวลองหาดาบอื่นเพิ่มดู ดาบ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 พระเจ้าเอ้ยขุนพันธ์ถือปาตีมาเออไม่ต้องแล้วไม่ต้องถือดาบแล้วนะครับถือปาตีแทนแม่งเลย ท่านผู้ชมครับจากที่ดูมาแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะคะไม่มีอะไรนะครับนะท่านผู้ชมเท่าที่ดูมาแล้วนะครับนะไม่มีอะไรนะครับเหมาะเป็นดาบแดงเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราเอาดาบอะไรดีอ่ะที่มันคล้ายๆแล้วกันเนาะโอเคอ่ะท่านผู้ชมผมเอาไอ้ตัวที่มันดูคล้ายที่สุดแล้วคล้ายที่สุดแล้วนะถึงแม้มันจะไม่เหมือนเลยก็ตามนะครับแต่มันก็ เออประมาณนี้แหละนะครับนะ <laughs> โอเคเอาละต่อมาเป็นปืนดีกว่าซึ่งปืนเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะครับนะแต่ถ้าดูจากยุคแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นปืนแบบสมัยก่อนที่มันเป็นแบบเอ่อตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรวะทรงปืนลูเกอร์นะครับนะนี่แบบนี้แหละนะครับนะผมว่าน่าจะใช่นะทรงแบบนี้แหละนะครับลูเกอร์นี่แหละแบบนี้เลยอ่ะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนะ
ดูนี่เฮ้อข้าคือขุนพันธ์ตอนนี้ข้ากำลังสู้กับเฮ้อไอ้พวกโครงกระดูกผีอย่างนั้นเหรอมาเลยฮิยะอือมาเฮ้อเอาปืนฉันไม่กินไอ้พวกผีบ้านี่ยิงไม่โดนด้วย
นะครับแอะเออขุนพันธ์กูตายนี่ยังไม่ได้อัพนะครับนะ อ่ะแล้วต่อมามาถึงด้านเอ่อพลังนะฮะซึ่งพลังของขุนพันธ์ก็นับเป็นอาคมนะครับอาคมมีอะไรบ้างวะผมไม่รู้นะครับนะอ่ะอันแรกนี่ผมขอเป็นการหลบหลีกอาวุธยิงทางไกลนะครับนะเป็นแบบพื้นฐานนะครับนะมันต้องหลบได้อยู่แล้วนะครับขุนพันธ์นะฮะแล้วก็การปัดป้องนะครับในในการใช้ดาบเออในการสู้ประชิดกับดาบนะครับนะโอเค ไหนลองดูดิ
ฮึยิงมาเลยใครจะยิงอะไรฉันกันได้ฮึนี่ยิงมาเลยฉันมีอาคมแล้วเว้ยอาคมฉันสามารถกันดาบได้นี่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 
เจ๋งไหมล่ะนะครับนะเออก็เจ๋งอยู่นะส่วนพลังกระสุนคดที่เราเคยเห็นเอ่อไอคาบอยเสือใบ ต่อสู้นะครับเราจะไม่เอามาใส่ในพลังของขุนพันธ์นะครับเพราะว่าขุนพันธ์ไม่มีพลังนั้นนะฮะต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็ทำให้ขุนพันธ์สามารถโกรธได้นะครับนะโอเคถ้าโกรธแล้วก็จะอึดสุดๆนะครับและยิงไม่เข้าด้วยอ่ะและอีกอย่างผมเพิ่มพลังอาคมการสะท้อนของอาวุธด้วยนะครับนะซึ่งถ้าใครยิงอะไรใส่มันมานะครับนะจะเด้งกลับไปเป็นหินนะฮะอ้าวตายแล้วเอออย่างเช่นอันนี้นะครับนี่นี่สามารถปัดป้องออกมาออกมาเป็นหินนะครับนะเพื่อเด้งเออตอบโต้ศัตรูกลับได้นะครับนะนี่ดูนี่จะนี่เด้งใส่โอ้อะไรวะเนี่ยแม่งเลยดูไม่ทันตะกี้กูโยนขวานใส่มันทำไมมันโยนเออหินเด้งกลับมาวะนี่เป็นวิธีการป้องกันตัวนะครับนะเออ อ่ะแล้วต่อมาก็เรื่องการโจมตีระยะประชิดนะครับผมขอให้เออสามารถเตะแบบเทควันโดได้นะครับนะเออถ้ามีมวยไทยนี่ผมเอาไปแล้วนะครับนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับผมอัพพลังสไลด์นะครับนะ
นี่เพื่อทำให้ดาบนั้นดูเท่ขึ้นนะครับนะโดยการนี่เฮ้อใช้พลังเอ่อดาบแดงนะครับนะเออโอเค
อ่ะโอเคตอนนี้นะครับขุนพันธ์ของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะแบ่งออกมาเป็นสามแบบรูปแบบนะครับก็คือแบบถือดาบเลยกับแบบถือปืนคู่เลยนะครับนะโอเคมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะโอเคไปลุยอ่ะแล้วส่วนต่อมาทางด้านกายภาพนะครับผมจะให้เลือดเอ่อขุนพันธ์ประมาณ ห้าหมื่น แล้วกันนะครับนะเออไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่เพราะว่าสำหรับช่องผมนี่คือเลือดมันต้องเป็นล้านอัพอยู่แล้วนะครับแต่เออในที่นี้คือหลายๆคนบอกว่าพี่จะเอาเวอร์ไปไหนวะเนี่ยช่องพี่เนี่ยและอีกอย่างนะครับขุนพันธ์ก็เป็นเหมือนคนธรรมดานะครับนะผมไม่อยากเอาเยอะอ่ะแล้วต่อมาทางด้านกายภาพนะครับเลือดขุนพันธ์นี่ผมเอาให้ประมาณสัก ห้าหมื่น แล้วกันนะครับนะส่วนน้ำหนักก็ยี่สิบไปนะครับส่วนความเร็ว the movement ก็สามแล้วกันนะเร็วหน่อยความเร็วในการโจมตีนะครับเอาประมาณห้าแล้วกันนะฮะส่วน damage นี่เอาประมาณร้อยแล้วกันนะฮะโอเค
สิ่งที่นายทำอยู่มันผิดกฎหมาย
มึงกูอะ ต่างแค่เสื้อผ้า ที่นี่ได้ โดยไม่ต้องไม่เอง
อ่าฉันจะฆ่าแกทิ้งซะตายซะไอ้พวกสารเลว
ยอมมอบตัวเดี๋ยวนี้โอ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 ้ทำไมแกไม่ยอมมอบตัวสักทีวะเนี่ย ฉันโกรธแล้วนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาถาป้องกันตัว
ฮ่าแกตายซะ
เอออะอะไรวะเนี่ย แม็กหมดสงสัยฉันต้องใช้ดาบสู้กับแกแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ยแม็กหมดได้ไงวะเนี่ยก็ดีสิฉันจะได้ใช้ดาบแดงอาคมของฉันจัดการแกซะ
เออมาตายกันไปข้างหนึ่งเลย
เจ้าขุนพันธ์ ฮิมาเลยฉันพร้อม
เ
แก มาเจอกับฉัน แกตายซะ
ตายซะ
ฉันจะใช้ดาบแดงของฉันจัดการแกไอ้ตูดมึก แกตายซะ เหี้ย
โอ้โห แกนั่นแหละตายฉันจะฆ่าแก ดาบอินทรีแดงไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เออเอออย่าเออนี่เตะหน้าเป็นไงล่ะเจอฉันเตะหน้า
วะไม่เจ็บเว้ย
เอานี่กระโดดตีลังกานี่แกตามทันฉันไม่ทันหรอกฉันมีอาคมดาบของฉันเฮ้แกตายซะนี่แน่
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย ตายซะไอ้เบรียก
เป็นไงล่ะฉันหนังเหนียวเว้ยนี่ฉันใช้วิชาอาคม
เ
นี่นะย่า แกนี่ถีบหน้า ทำไมแกอึดอย่างนี้เนี่ย
ตายซะเจ้าขุนพันเนี่ยทิมท้องแม่มเลย
โอ้ฉันทิมทิมทิมฉันไม่โดนหรอกเว้ย เอาล่ะแกอยู่ไหนทำไมแกเร็วจัง
ฉันเร็วอยู่แล้วฉันเป็นอีสีแดง
อยู่นิ่งๆหน้ากระเท้าคมว่าว่าจังเม อีสุอีสุอีโซอีใสเออนี่พลังดาบของฉันดาบแดงจงจัดการแกซะนี่แน่ เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าท่าสไลด์หนอนจังกัง
สไลด์หนอนจังกังอย่างนั้นเหรองั้นเจอดาบไฟฉันหน่อยเป็นไง